ว่ามีภารกิจหลักที่จะมาตั้งชื่อให้น้องเหล่านี้ นั่นก็คือลิปสติกนั่นเอง น้องๆพวกเนี้ยคือสีมันค่อนข้างเหมือนกัน ซึ่งมันเป็นปัญหาระดับโลกมากๆเลยคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังวะ บางวันเปิดลิ้นชักออกมาก็งงว่า ทำไมฉันชื่อชื่อ เราจะมาเลือกลิปสีที่เราอยากทาก่อนดีกว่า อันนี้ละกัน นี่นะคะ
ทำแบบ
เอื้อมไม่ถึงอะ
กล้องนี้ก็ได้
ซึ่งวันนี้ชื่อที่ว่านชื่อสีที่ว่านจะตั้งให้เขาเนี่ย เราก็ได้เตรียมโพยมาแล้วค่ะ เพราะว่าแบรนด์นี้ เพราะว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ไทย ฉะนั้นเราจะเลือกสีไทยๆมาให้ค่ะ บัวโรยเบอร์สิบสี่
สิบสี่
ติดเชียร์ปากกา
เออ
สวยเออสีนี้
ก็แบบคุ้มแบบฟุ้งๆ มีความเป็นแวมไพร์สาวเกาหลี อ่ะเดี๋ยวนี้จะลองตบให้ดูนะคะ ตบตากล้องนะคะ เบอร์ศูนย์แปด ชื่อดินแดงเทศ ลองเอาไป search ใน Google มันมีจริงๆ ฉันไม่ได้คิดไปเอง ไม่ได้มโน ก็อยากจะเปลี่ยนสีที่ปากตัวเองด้วย <laughs> ก็เช็ดดีค่ะ
เช็ดไหม ปากเบิร์นแล้วนะ
เออ ปากบนไปหมดแล้วเนี่ย
เจ๊ลองทาไหม
อ่ะได้
เข้าใจ beauty blogger ยัง
เออ เข้าใจแล้วอะ เหนื่อยเนาะ หมอผิวหนังต้องเข้าด้วยค่ะตอนเนี้ย เป็นสีแบบธรรมชาติ เหมาะสำหรับแบบลูกคุณหนูนิดนึงนะคะ
ซึ่ง
ทาแล้วไป
ซึ่ง ซึ่ง ไม่เตรียมกับกูหน่อยเหรอ อ่ะ เราลองทาละกัน รอดไหมวะ รอดไหมคือในที่นี้คือ ที่ปากอะมีไม่รู้กี่สีแล้ว ซึ่งเพื่อนๆคิดว่าควรจะเป็นสีอะไรบ้าง ให้เขาตั้งชื่อกันเองบ้างไหม และชื่อของน้องก็คือเกสรชมพู่ค่ะ
ลองทาที่ปาก
ไม่ทำขี้เกียจ
เก็บเก็บไว้เป็นเบื้องหลัง
เก็บไว้พูดก่อนดิ
ขอ ขอเพิ่ม
ไม่พูดก่อนเดี๋ยวให้เช็ด
พูดก่อน
อ่ะ เอาเหรอ นึกว่าจะลบเลยกลัวมันติดอ่ะ
ก่อน
เพราะมันเป็นติน
อ่ะเก๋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 
แล้วก็คือติดเป็นแบบสีเฮนน่าไปเลย กลัวมันไม่ออกแล้ว กูต้องกลับไปอาบน้ำ
แอลกอฮอล์ให้
<laughs> อาบน้ำก็ไม่ออก
อาบน้ำก็ไม่น่าออก
นี่คือการทดสอบความติดทนของลิป
นี่คือ นี่คือการทดสอบความติดทนของลิป ใครบอกว่าน้องไม่ติดทน ฉันจะเคลี้ยงด้วย cleanser อ่ะ เช็ด เช็ดให้ดู อ่ะ ประมาณนี้ก่อน เลิก
รู้สึกไงบ้างที่ต้องสวอตสียี่สิบสี่
เปลืองแขน เปลืองตัว
อุ้ย บาย
บาย